สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ รบกวนช่วยกดติดตามหรือกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
งานหลักของเรา อยู่บ้านไม่มีงานทำก็ มีแต่นอนก็นอน เดี๋ยวโรคจะถามหา ถ้าทำงานเรื่อยๆไปกำลังมันก็มา แรงมันก็มา
หญ้าให้วัวนะผู้ชมครับ ใครว่าเลี้ยงวัวเป็นเรื่องสนุกนะ เชิญนะครับ เชิญ
เชิญมาดู
เชิญมาดูได้เลยนะครับว่าโอ้โหจงัยทีวีเนี่ยไปถ่ายแต่วัวชาวบ้านนะครับ ไม่เคยถ่ายวัวตัวเองให้ดูเลย
วันนี้
วันนี้ผมมาจัดเต็มเลยนะครับ เพิ่งหายจากไข้นะครับ เห็นพ่อแม่ลำบากก็อย่านิ่งดูดายนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้จงัยทีวีนะครับ จะมาเกี่ยวหญ้าให้วัวนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรเลี้ยงวัวทุกๆคนนะครับ ว่าการที่เราเลี้ยงวัวแล้วนะครับ จะต้องดูแลเขาให้ดีนะครับ ให้เขากินอิ่มนอนสบายนะครับ อาจจะเหนื่อยบ้างท้อบ้างนะครับ สิ้นหวังบ้างนะครับ แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนยังมีความหวังนะครับ ขอให้เราเป็นกำลังใจให้กันนะครับ บางทีผมนะครับ ไม่เคยเหนื่อยมาก่อนนะครับ แต่พอเรามาเห็นพ่อแม่นะครับ ที่อายุมากแล้วยังต้องทำงานหนักนะครับ มันก็เป็นภาระหน้าที่ของลูกชายที่จะต้องช่วยเหลือให้เต็มที่นะครับ พอดีเพิ่งหายจากอาการเป็นโรคไข้หวัดนะครับ นอนซมมาสามวันแล้วนะครับ วันนี้ฟื้นฟื้นตัวก็จะมาช่วยคุณพ่อคุณแม่ตัดหญ้าให้วัวนะครับ ผมบอกท่านแล้วนะครับว่า ปีหน้าก็ไว้สักสิบตัวก็พอนะครับ ไม่ต้องไว้เยอะนะครับ แต่เป็นเหมือนกันนะครับ เป็นเหมือนกันกับพ่อแม่ของท่านทุกคนนะครับ ท่านก็จะบอกว่าไม่ได้จะเลี้ยงจะเลี้ยงนะพ่อแม่เราเนี่ยยังมีความสุขกับการเลี้ยงวัวอยู่นะครับ แต่พอถึงรุ่นเราแล้วเนี่ยเรามองว่าเราเลี้ยงให้พอดีกับกำลังนะครับ มันจะเป็นการออกกำลังกายนะครับ เป็นการยืดเส้นยืดสาย ฉะนั้นเลี้ยงวัวเลี้ยงให้พอดีกับกำลังนะครับ วางแผนให้ดีแล้วท่านจะมีความสุขครับ ไม่ใช่เอาความทุกข์มานำหน้าแล้วท่านทำอะไรก็จะไม่มีความสุขนะครับจงัยทีวีก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรเลี้ยงวัวทุกๆคนนะครับ ก้าวข้ามปัญหาไปด้วยกันนะครับ พ่อแม่ของผมตัดหญ้าอยู่บริเวณนู้นนะครับ คุณพ่อก็เป็นอดีตข้าราชการตำรวจนะครับ เกษียณมาแล้วก็ยังต้องมาช่วยเลี้ยงวัวคุณแม่นะครับ เดี๋ยวผมไปทำหน้าที่ลูกชายก่อนนะครับ เมื่อกี้ก็ขนหญ้าไปหนึ่งรถเข็นแล้วนะครับ วันนี้เป้าหมายก็คือสองรถเข็นนะครับ นั่นนะครับ พ่อกับแม่ผมนะครับยังสู้อยู่นะครับ คุณพ่อก็หกสิบเจ็ดนะครับ คุณแม่ก็หกสิบเอ็ดนะครับ หญ้าเต็ม รถไถเมื่อไหร่ก็กลับบ้านตอนนั้นนะครับ อันนี้ก็ใกล้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทักทายคุณพ่อคุณแม่ผมแล้วกันนะครับ คุณแม่ผมก็เป็นคนที่ทำคลอดวัวนะฮะนั่นคือแม่จริงๆเลยนะครับ มาเอาหญ้าให้วัวนะผู้ชมครับ ใครว่าเลี้ยงวัวเป็นเรื่องสนุกนะ เชิญนะครับ เชิญ
เชิญดู
เชิญมาดูได้เลยนะครับ ว่าโอ้โหจงัยทีวีเนี่ยไปถ่ายแต่วัวชาวบ้านนะครับ ไม่เคยถ่ายวัวตัวเองให้ดูเลย
วันนี้
วันนี้ผมมาจัดเต็มเลยนะครับ เพิ่งหายจากไข้นะครับ เห็นพ่อแม่ลำบากก็อย่านิ่งดูดายนะครับ ไม่ใช่ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่นนะครับ ท่านจะต้องลงมือทำทำแล้วก็จะเกิดประสบการณ์นะครับ ว่า เออเนาะมันลำบาก จะได้สอนลูกสอนหลานว่าให้ตั้งใจเรียนนะครับ เมื่อก่อนผมไม่เคยที่จะมาทำอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าด้วยพื้นเพครอบครัวเป็นเกษตรกรนะครับ เราก็ต้องสานต่อสิ่งที่เรามีอยู่นะครับ ก็ภูมิใจกับอาชีพเลี้ยงวัวนะครับ ว่าเป็นอาชีพทางเลือกของเกษตรกรจริง ๆ นะครับ วันนี้คุณพ่อกับคุณแม่ผมก็จัดเต็มเลยนะผู้ชมครับ ปกติผมก็จะเข็นข้างหน้านะครับ แต่ว่าพ่อกับแม่ไม่ถนัดถ่ายรูปนะครับ วันนี้ก็เก็บบรรยากาศให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าจงัยทีวีเลี้ยงวัวยังไงครับ ก็ตัดหญ้าตามคันนาบ้านเรานี่แหละครับ ตอนนี้อากาศกำลังดีนะแม่เนาะ
เออ กำลังสบาย
กำลังสบายนะครับ
ทำงานก็เย็นดี
เหนื่อยไหมครับแม่
มีแรง อากาศเย็นแล้วมีแรง
ให้กำลังใจคนเลี้ยงวัวหน่อยครับ
ไม่ต้องท้อนะคะเลี้ยงไปเรื่อยๆเลี้ยงมาแล้วทำไงก็ต้องสู้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันคงจะขึ้นแหละค่ะให้กำลังใจตัวเองนะคะให้กำลังใจคนด้วยเลี้ยงไปเรื่อยๆค่ะต้องสู้ค่ะงานหลักของเราอยู่บ้านไม่มีงานทำก็มีแต่นอนก็นอนเดี๋ยวโรคจะถามหาถ้าทำงานเรื่อยๆไปกำลังมันก็มาแรงมันก็มามันไม่ค่อยเจ็บปวดขาแขนก็มีแรงขึ้นถ้าเรานอนเดี๋ยวมันก็เป็นเหน็บชาถ้าเราทำงานเรื่อยๆมันก็หายเหนื่อยค่ะทำงานไปแม่ไม่เคยขี้เกียจหรอกค่ะเพราะว่ามันชินแล้วถ้าไม่ได้ทำงานแหละเหนื่อยถ้าได้ทำก็ทำไปเรื่อยๆไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบพอได้ก็เราก็พอ ตอนเย็นให้อาหารเพิ่นเสร็จก็อาบน้ำ กินข้าวก็นอน ตื่นเช้าก็ ตัดใหม่ค่ะ
อันนี้คือวิถีชีวิตประจำวันเลย
ค่ะ คือวิถีชีวิตประจำวันของเรา
ตอนนี้ยังให้วัวกินหัวอาหารอยู่ไหมครับ
ไม่ค่ะ เลิกให้กินแล้วค่ะ ให้กินฟางกับหญ้าอย่างเดียวค่ะ เพราะว่าวัวมันถูกเลี้ยงเลี้ยงไปเดี๋ยวหน้าแล้งปล่อยมันก็อ้วน
ตอนนี้ก็ได้หญ้าแล้วนะผู้ชมครับ สรุปแล้วเราใช้สามรถเข็นนะครับได้หนึ่งรถไถ วัวประมาณสี่สิบตัวนะครับ ช่วงนี้ก็ประคองให้มันมีชีวิตรอดไปก่อนนะครับเพราะว่า ต้องยอมรับนะครับว่าชาวบ้านเราเลี้ยงวัวนี่ หนึ่งก็คือไม่ค่อยมีพื้นที่ให้วัวได้เดินเล็มหญ้านะครับอันนี้คือจุดที่เราต้องปรับแก้กันนะครับ ที่เมืองนอกนะครับเขาจะมีพื้นที่เป็นไร่ๆเลยนะครับ ให้วัวได้เดินเล็มหญ้านะครับเขาจะไม่ได้ตัดหญ้าให้วัวกินนะครับแต่เขาจะปล่อยให้วัวได้เดินกินหญ้าธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีการสร้างโรงเรือนสูงๆไว้ให้วัวหลบฝนนะครับหน้าที่ของเขาก็คือมีหน้าที่นะครับคอยเปลี่ยนโซนก็คือ มีการล้อมรั้วเป็นโซนๆไว้ให้วัวกินหญ้าเป็นช่วงๆนะครับ